คนที่มีปัญหาแล้วแก้หนี้ไม่ได้เพราะเหมือนเราเล่นเกมลับอ่ะนะอยู่ในเชิงลับเจ้าหนี้รายไหนโทรมาก็จะจ่ายก่อนคุยเป็นรายๆไปแต่ไม่เคยฮะที่จะถอยออกมาหน่อยแล้วก็เอาหนี้ทั้งหมดมากางแล้วค่อยมาวางแผนว่าจะจัดการกับหนี้ทั้งหมดแบบองค์รวมยังไง
เข้าถึงสินเชื่อในฐานะที่เป็นบัตรเครดิต หรือสินเชื่อบุคคลเนี่ยง่ายไปผู้ที่เป็นผู้กู้เนี่ยก็อาจจะมองข้ามในจุดที่ต้องมีความรับผิดชอบ
ต้องมองสองฝั่งฝั่งผู้ให้บริการทางการเงินก็กลุ่มหนึ่งฝั่งผู้ใช้เองเนี่ยผมว่ามันก็มีส่วนอยู่เหมือนกันที่บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้วางแผน
ครับ
นะครับเป็นกลุ่มที่เขาวางแผนมาเป็นอย่างดีเนี่ยเขาจะมีความระมัดระวังมีเหตุมีผลในการ สร้างหนี้ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนแต่ก็มีอีกกลุ่มใหญ่ๆเลยเหมือนกันที่เรียกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าค่านิยมนะความต้องการแบบเร่งด่วนหน่อยนะครับหรือบางทีบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในสภาวะที่ตัวเองกำลังมีปัญหาพอเห็นมีประกาศโฆษณา
อืม
บางทีก็ดอกเบี้ยหกบาทต่อวันเขาก็รีบแล้วก็มาใช้บริการแบบนี้แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาลุกลามไปอีก
มีลักษณะของการก่อหนี้ที่แบบเรียกว่าเป็นหนี้เรื้อรังแล้วกัน ก็คือปิดจบไม่ได้ การก่อหนี้ในบางครั้งเนี่ยมันมันไม่ถึงต้นอ่ะตัดได้ได้แต่ดอกนะครับ เมื่อตัดดอกต้นก็ยังอยู่ที่เดิม ต้นอยู่ที่เดิมดอกเบี้ยมันก็ยังอยู่เป็นงวดงวดงวดไป
ถ้าจะให้ปัญหานี้มันเบาหรือลดลงนะคงไม่ใช่ผู้ให้บริการอย่างเดียวผู้ใช้บริการก็ต้อง
อืม ครับ
มีความเข้าใจทั้งเข้าใจตัวเองเข้าใจผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็เข้าใจเรื่องการใช้จ่ายของตัวเองด้วยมีคนที่เขาเป็นหนี้บ้านหนี้รถหนี้กยศและหนี้บัตรต่างๆที่เขาไม่ได้เดือดร้อนเพราะเขาสามารถผ่อนได้ผ่อนไหวเพราะฉะนั้นตัวหนี้จริงๆมันคือยังไม่ใช่ปัญหา ถ้าเกิดว่าคุณเดือดร้อนถึงขั้นรายรับไม่พอรายจ่ายคุณต้องไปโฟกัสที่สภาพคล่อง